สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาเล่าประวัติของปากวุ้นจอมเขมือบ หรือเจลลี่เมาส์ เจลลี่เมาส์ได้ถูกช่างสร้างโดย เทเวอร์เฮนเดอร์สัน และสร้างโดยเทดเวน หรือเปล่าไม่แน่ใจ ซึ่งเจ้าเจลลี่เมาส์ก็ตรงตามชื่อ มันนั้นนะครับ เป็นวุ้น ที่มีฟันแหลมคมเป็นพิเศษ ซึ่งเป็นรูปร่างเป็นวงกลม และมีเส้นตามลำตัว เจ้าเจลลี่เมาส์ สามารถกินอะไรทุกอย่างที่มันขวางหน้า ได้ที่มันนั้น กินทุกอย่างเนี่ย ซึ่งมันก็จะทำให้เจริญเติบโต ซึ่งมีหลายแบบ ร่างแรก มันก็จะไม่ ไม่ได้ตัวใหญ่ กว่าหน่อยๆ จนกระทั่งมันได้เติบโตกลายเป็นสัตว์ประหลาดวุ้นในที่สุด เจลลี่เมาส์ ถือเป็นเจ้าสัตว์ประหลาด ที่กินทุกอย่างได้ ซึ่งเรา ก็ยังไม่หาข้อมูลแน่ชัด ว่าข้อมูลมันเป็นไง ซึ่งเจ้าเจลลี่เมาส์สามารถกินทุกอย่างได้ ทั้งแมว คนและ สิ่งต่างๆรอบตัว เจลลี่เมาส์ มีตัวขนาดใหญ่ ของร่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งมัน ก็จะค่อยๆกินทุกอย่างไปเรื่อยๆ ซึ่งมันนั้นก็ไม่ได้กินอะไรครับ แต่มันเขมือบแทน ซึ่งเจ้า สัตว์ประหลาดตัวนั้นก็สามารถกินได้ทุกอย่าง ที่มันลงมือล่า แม้กระทั่ง สิ่งมีชีวิต ที่เป็นสัตว์ตัวเล็กเช่นแมว ซึ่งและเราก็จะมาทำความรู้จักกับโควิด สิบเก้า
กลัว
โควิด สิบเก้า ถือเป็นเชื้อโรคขนาดจิ๋ว หรือบางทีก็จะมีไซส์กลาง ซึ่งเราก็เห็นมันไม่ค่อยชัด ซึ่งทุกคนนั้นต้องใส่หน้ากากอนามัยเอาไว้ตลอด ซึ่งเป็นตัวอย่างให้กับ เจลลี่เมาส์ เจ้าโควิดนั้นก็กลายเป็นข่าวสื่อโด่งดัง ไปทั่วโลก มันเป็นก้อนสีเขียวๆที่ลอยอยู่บนฟ้า ซึ่งเจ้าโควิดตัวนี้ ทำให้ทุกคนนั้นป่วยได้ ซึ่งบางทีก็จะนึกถึงเจเรมี่ที่เป็นเชื้อโรคเหมือนกับโควิด
แล้วเดี๋ยวก็ต้องส่งไปให้คุณแม่ดูใช่ไหม
ซึ่งเรานั้น จะจับสองตัวนี้มาปะทะกันได้ไง ต้องรอการเจริญเติบโต ของเจ้าปากวุ้นจอมเขมือบแน่ๆ ปากวุ้นจอมเขมือบ ถึงต้องเป็นโควิดขนาดใหญ่อย่างนั้นด้วย ซึ่งเจ้าโควิด ก็สามารถทำให้ทุกคนติดเชื้อได้ เจลลี่เมาส์สามารถเขมือบคนเข้าไปทั้งตัวได้ ประวัติของเจ้าทั้งสองตัว ก็เพียงเท่านี้นะครับ ลาก่อนนะครับ บาย